คลิปวิดีโอคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อให้ผู้ชมได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นในหมวดต่างๆ โดยในแต่ละคำจะประกอบไปด้วย ชื่อคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นอักษรฮิรางานะ คำอ่านภาษาไทย เสียงพากย์ภาษาไทยและเสียงพากย์ภาษาญี่ปุ่น มีรูปภาพประกอบ มาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นไปพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ช่องโกไซมัสสาระญี่ปุ่นที่คุณควรรู้ ขอบคุณมากค่ะ คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นหมวดอาชีพต่างๆ
職業。
อาจารย์
先生。
ศาสตราจารย์
教授。
คุณหมอ
医者。
พยาบาล
看護師。
ทันตแพทย์
歯医者。
ข้าราชการ
公務員。
ตำรวจ
警察官。
ทหาร
軍人。
นักเรียน
学生。
นักศึกษา
大学生。
เกษตรกร
農民。
ช่างไม้
大工。
ชาวประมง
漁師。
พ่อครัว
調理師。
นักบิน
パイロット。
แอร์โฮสเตส
スチュワーデス。
นักข่าว
ジャーナリスト。
นักบัญชี
会計士。
ช่างเย็บผ้า
裁縫師。
ช่างทำผม
美容師。
นักร้อง
歌手。
นักดนตรี
音楽家。
นักวิทยาศาสตร์
科学者。
ผู้พิพากษา
裁判官。
วิศวกร
エンジニア。
สถาปนิก
建築家。
นักการเมือง
政治家。
พนักงานบริษัท
会社員。
บุรุษไปรษณีย์
郵便配達。
พนักงานดับเพลิง
消防士。
ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปของเราจนจบ หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมมากๆนะคะ อยากให้ช่องของเราทำคลิปเกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นในหมวดไหน สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ。